ไฟไหม้เรือโดยสารกลางแม่น้ำคองโก ทางตะวันตกของสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 143 ราย คาดต้นเพลิงเกิดจากผู้โดยสารก่อไฟทำอาหาร โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ 16 เมษายนตามเวลาท้องถิ่น ใกล้กับเมืองอึมบันดากา เมืองหลวงของจังหวัดเอควาเตอร์ ในบริเวณที่แม่น้ำรูกิกับแม่น้ำคองโกบรรจบกัน และเป็นจุดลึกที่สุดในโลก ไฟไหม้เรือไม้ที่บรรทุกผู้โดยสารแน่นขนัด เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต จนถึงวันศุกร์ที่ 18 เมษายนอยู่ที่ 145 ราย บางส่วนโดนไฟคลอก อีกส่วนจมน้ำเสียชีวิต เจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุไฟไหม้เกิดจากสตรีคนหนึ่ง ก่อไฟทำอาหารบนเรือ จากนั้นถังน้ำมันที่อยู่ไม่ห่างกันเกิดระเบิดเป็นเพลิง ลุกไหม้อย่างรุนแรง คร่าชีวิตผู้หญิงและเด็กจำนวนมาก คลิปบนสื่อสังคมออนไลน์แสดงให้เห็นไฟลุกท่วมเรือยาวลำหนึ่ง ที่ลอยลำไม่ไกลจากฝั่ง ส่งควันสีดำหนาทึบ ผวยพุ่ง คนบนเรือเล็กที่อยู่ห่างออกไป ได้แต่มอง แต่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ การค้นหาหลังเกิดเหตุวันแรก เจ้าหน้าที่กู้ศพขึ้นมาจากน้ำได้ 131 ราย หลายรายถูกไฟไหม้ดำจนไม่เหลือสภาพเดิม 2 วันต่อมาพบเพิ่มอีกกว่า 10 ราย และน่าจะยังมีผู้สูญหายอยู่อีกจำนวนหนึ่ง ขณะเกิดเหตุไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้โดยสารบนเรือมรณะทั้งหมดมีเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะหลายร้อยคน ผู้รอดชีวิตจำนวนหนึ่งได้รับการช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก เป็นประเทศขนาดใหญ่ในแอฟริกากลาง มีพื้นที่กว่า 2,300,000 ตารางกิโลเมตร เหตุเรืออับปางฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เนื่องจากยังขาดแคลนถนนหนทางอยู่มาก การเดินทางโดยเครื่องบินยังจำกัดเพียงไม่กี่เมือง ทำให้ประชาชนต้องอาศัยการเดินทางทางเรือในแม่น้ำคองโก แม่น้ำสายยาวที่สุดในแอฟริกา รองลงมาจากแม่น้ำไนล์และแม่น้ำสาขาเป็นหลัก ง